สวัสดีครับวันนี้ผม Hydra HG นะครับวันนี้ผมจะมาสอนแก้นะครับสำหรับเวลาไม่ได้ยินเสียงตึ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 งแบบนี้ครับนี่ครับเสียงมันจะน่ารำคาญมากนะครับวิธีแก้นะครับอ่ะไปที่ฟันเฟืองการตั้งค่าผู้ใช้นะครับหลังจากนั้นไปที่เนี่ยครับการแจ้งเตือน ในโทรศัพท์ในคอมก็เหมือนกันนะครับกดฟันเฟืองแล้วการแจ้งเตือนแล้วก็เลื่อนลงมาครับนี่ข้อความคำว่าข้อความกดปิดเนี่ยครับแค่นี้เราก็จะไม่ได้ยินเสียงแล้วนะครับหรือว่าเราอยากมาปิดอะไรเพิ่มเติมก็สามารถมาปิดได้นะสำหรับคนไหนที่แบบอยากปิดนั่นปิดนี่ก็สามารถมาปิดได้แล้วก็อ่าผมจะมาสอนการตั้งค่าเพิ่มเติมนะสำหรับคนไหนอยากปิดเป็นห้องเป็นห้องนะมันนี่รูปลูกศรที่มันชี้ลงมากดคลิกหนึ่งทีแล้วก็เนี่ยครับการแจ้งเตือนนะการตั้งค่าการแจ้งเตือนแล้วก็นี่สามารถเลือกได้กล่าวถึงเราเท่านั้นหรือว่าไม่มีก็คือไม่แจ้งเตือนเลยหรือว่าให้แจ้งเตือนแจ้งเตือนข้อความทั้งหมดนี่ก็เลือกได้ผมแนะนำเป็นกล่าวถึงแค่เราก็ได้หรือว่าอันนี้ก็ได้แล้วแต่เราอะระงับ everyone ก็คือใครแท็ก everyone เราก็จะไม่รู้ไงอันนี้ก็ปิดได้แล้วแต่เลยอะแต่ผมก็เปิดไว้ดีกว่าผมแนะนำปิดเป็นห้องก็ได้ครับเนี่ยถ้าห้องไม่เยอะผมปิดแค่ห้องแชทอย่างเงี้ยอ่าไม่มีก็คือไม่ไม่ฟังเสียงอะไรแบบนี้เลยครับในห้องแชทแต่ว่าห้องอื่นก็สามารถแบบแท็กเรียกเราได้อะไรประมาณนี้ได้หมดเลยครับสามารถตั้งค่าได้นะก็จะประมาณนี้อ่าแล้วก็คนไหนนะครับที่แบบสนใจ YouTube Premium นะครับแบบไม่มีโฆษณาแบบนี้ก็สามารถแบบเข้ามาได้ที่ HGWORKSHOP นะครับนี่เข้าหลังจากที่เข้ามานะนี่เรารับยศเสร็จแล้วก็จะมีห้อง YouTube Premium นะครับราคาห้าสิบวอนนะวิธีซื้อนะครับห้อง ticket นะครับเลื่อนไปบนสุดนะแล้วก็มันจะเห็นห้อง ticket นี่กดคลิกไปหนึ่งทีนี่ครับมันจะมีห้องขึ้นมาแล้วก็บอกซื้อ YouTube เนี่ยครับพิมพ์ไปว่าซื้อ YouTube นะครับนี่แบบนี้ซื้อ YouTube แค่นี้ครับแล้วก็กดซองครับส่งซองไปแล้วก็รอแอดมินมาตอบก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ในตัวอื่นๆก็สามารถมาซื้อได้นะครับหรือว่าอะไรในร้าน HGWORKSHOP เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ HGWORKSHOP ไว้ข้างล่างนะครับก็เข้ากันมาได้นะครับตอนนี้คนก็อ่าเกือบถึงหมื่นแล้วนะนี่ตอนนี้คน เก้าพันหกร้อยห้าสิบหก คนแล้วก็ฝากเข้ามาด้วยนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับไว้เจอกันครับจุ๊บอืม